สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเว็บไซต์ autodeft ดอท คอม ทุกคนครับ วันนี้ครับเราพาทุกคนครับมากันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับ กับค่ายรถยนต์ Volvo ครับ ในงาน Motec What Matter Drive Your Design ครับ ที่เราจะได้สัมผัสกับรถยนต์ Volvo รุ่นใหม่ล่าสุดในสถานีทดสอบต่างๆ ซึ่งจะมีสถานีอะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไป ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมกับเจ้า Volvo V หกสิบ ครับ แล้วก็ เอส หกสิบ ครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Volvo นะครับผมก็มาพร้อมกับขุมกำลังครับ เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ที แปด Twin Engine ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ที่ประสานการทำงานของ Turbo Charge และก็ Super Charge เข้าไว้ด้วยกันนะครับผม และยังมีนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ แปดสิบเจ็ด แรงม้าครับ ที่เมื่อผสานรวมกันกับตัวของเครื่องยนต์แล้วนะครับผมก็รีดกำลังได้สูงสุดนะครับถึง สี่ร้อยเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียว พร้อมกับแรงบิดครับ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ พร้อม Paddle Shift ในรุ่น R Design ด้วยนั่นเอง ซึ่งตัวเลขที่ทาง Volvo เคลมไว้นะครับผมกับอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ เพียง สี่จุดสี่ วินาทีเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่เราจะขับทดสอบกันนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในสถานีต่างๆจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงสถานีที่มีการทดสอบในเรื่องของ อัตราเร่งครับ ว่าจะดึงหลังติดเบาะขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ใน เอส หกสิบ นะครับ กับสถานีแรกสลาลมครับ เดี๋ยวไปกันเลย สถานีจะเป็นแบบไตรโคนนะครับ จะค่อนข้างต้อง เลี้ยวหักเลี้ยวเยอะหน่อย ความเร็วที่ใช้ตอนนี้ประมาณ สี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราขับขี่อยู่ในโหมดไฮบริดนะครับผม ก็เรียกได้ว่าช่วงล่างการตอบสนองพวงมาลัยนี่ควบคุมได้อย่างง่ายทีเดียวนะครับ ต่อไปก็เป็น lane change แบบ Double L นะครับผมอ่า เป็นลักษณะการจำลอง การขับขี่ในซอยแคบๆนะครับผม อ่า ก็สถานีต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวงกลมนะครับผมก่อนผ่านเข้าไปในอีก section หนึ่ง ซึ่งตัว เอส หกสิบ ใหม่นี้ก็มาพร้อมกับระบบขับสี่ด้วยนะครับผมที่มีทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปในส่วนของ station ที่มีการ จัด วางลายสนามเอาไว้นะครับผม อันนี้ก็เป็นโค้งขวายาวๆนะครับผม เรียกว่าตัวรถพวงมาลัยนี่ควบคุมได้อย่างง่ายดายทีเดียว พวงมาลัยค่อนข้างเบานะครับผม อ่าอันนี้ก็จะซ้ายหนักหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้จะค่อนซ้ายลึกหน่อยนะครับ อ่า
อ่าเบียร์เบียร์หลบร่มก่อนเบอร์สิบเอ็ดเข้าน้ำสักครู่
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของการทดสอบอัตราเร่งนะครับผม แบบ ศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเลย
พี่ใหม่ของผม V หกสิบนะ
ตอนนี้ความเร็วขึ้นมาถึง เก้าสิบ แล้วนะครับผม
ถูกต้องถูกต้องของเบียร์ V หกสิบนะครับเบอร์สิบเอ็ด
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมก่อนที่เราจะต้องเลี้ยวเพื่อ เข้าสู่สถานี lane change นะครับผมเป็น double lane change นั่นเอง อ่า ก็ให้ได้ทดสอบกันครับผมกับ เอส หกสิบ ที่เราได้ขับทดสอบกันเป็นคันแรก อันนี้ก็จะเป็น lane change ที่แบบไม่ต้องเบรกนะครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด โอเค แล้วก็จะเป็นสุดท้ายครับกับ Elevation Block ก็คือการเปลี่ยนเลนแบบกระทันหัน นะครับผมใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับผม และนี่ก็คือ หนึ่งรอบกับการทดสอบนะครับผม Volvo เอส หกสิบ ใหม่ เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวตามไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ V หกสิบ ในโหมดการขับขี่แบบไฮบริดนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ต้องบอกเจ้า V หกสิบ อาจจะไม่ได้รู้สึก กระชับแล้วก็คล่องตัวกว่า เอส หกสิบ เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังสามารถควบคุมรถ อ่า หักซ้ายหักขวาได้อย่างคล่องตัว ไม่แพ้กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถานีที่จะขับขี่แบบลักษณะของ Double L จำลอง เส้นทางแคบๆนะครับผม อ่า หักไปหักกลับไป ก่อนที่เราจะเข้าสู่ การขับเป็นวงกลมอีกครั้งนะครับ โอเคพร้อมเราไปกันเลย ส่วนตัวมีความรู้สึกเจ้า วี หกสิบ ที่เป็นลักษณะแบบ Estate คันนี้นะครับ พวงมาลัยจะค่อนข้างมีน้ำหนักที่เบากว่า เอส หกสิบ อยู่ เล็กน้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ station ในการทดสอบอัตราเร่งกันดูนะครับผม โอเค พร้อมแล้วครับ สาม สอง ไป จุ่มสุดนะครับผม เสียงเครื่องพร้อมการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ก็ช่วยเร่ง ความเร็วช่วงปลายก่อนการ เบรกและเลี้ยวโค้งนะครับผม จะค่อนข้าง น้อยกว่า เอส หกสิบ เล็กน้อยครับ แต่เจ้า วี หกสิบ ก็จะให้พื้นที่ ที่อเนกประสงค์มากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้เป็น lane change แล้วก็เข้าสู่ station สุดท้ายนะครับผม โอเค ก็สามารถ หักหลบกระทันหันได้อย่างมั่นใจ เช่นกันเหมือนกันนะครับผมกับเจ้า วี หกสิบ คันนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือการ ขับทดสอบครับกับ Volvo ครับในสนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับเป็นยังไงกันบ้างกับสมรรถนะในการขับขี่ใน station ต่างๆกับรถยนต์ Volvo ทั้ง เอส หกสิบ วี หกสิบ นั่นเองนะครับ วันนี้ครับทีมงาน Autodeft ดอท คอม ก็ต้องลากันไปก่อน ครั้งหน้าจะพาไปชมการทดสอบรถยนต์รุ่นอะไร อย่าลืมติดตามกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ